เพราะว่าถือว่าการตดนี่เบอร์มันจะมีฮุกมกันแล้วนะเพราะเป็นการกระทำของเราแต่นี่นั่งอยู่ในมัสยิด เหลือกับบ้านเราว่าตดเสียในมัสยิดนั่นแหละไม่ออกมาตดข้างนอกเลย นะ ถึงเสียเหลือมันจีบาปไหม อ่ามันจีฮารัมไหมมันมัน มันดีไหมหรือว่า แนวทางปฏิบัตินี่การจะพุ่งตดเหลือมันจีทำผือ อ่านะ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
นอประเด็นถัดมาแล้ว นะมันเป็นคำถามที่เราสงสัยนะแต่เราว่าเอ๊ะเรื่องมัน น่าว่าที่ไม่เข้าเรื่องเนาะแต่ว่า เมื่อเป็นการกระทำของเรานี่มันก็มีหุกมคือถามว่าการที่เราตดเราพายล่มในมัสยิดนี้หุกมว่าหรือมั่ง เยอะ เพราะว่าถือว่าการตดนี่เบอร์มันจะมีหุกมกันแล้วนะเพราะเป็นการกระทำของเราแต่นี่นั่งอยู่ในมัสยิด เหลือกับบ้านเราว่าตดเสียในมัสยิดนั่นแหละไม่ออกมาตดข้างนอกเลย นะถึงเสียเหลือมันจีบาปไหม อ่ามันจีฮารัมไหมมันมัน มันดีไหมหรือว่า แนวทางปฏิบัตินี่การจะพุ่งตดเหลือมันจีทำผือ อ่านะ เออ เพราะนั้นคำตอบของประเด็นนี้นี่การตดในมัสยิดนี้ให้เราเข้าใจว่าไม่ฮารัมแต่อย่างใด นะฟุกฮะก็บอกว่าไม่ฮารัม เพราะที่ฮารัมนั้นก็คือ <coughs> การที่ว่าเราเอาสิ่งสกปรกต่างๆหรือของนายิสต่างๆตุ่มไปในมัสยิด อันนั้นเลยฮารัมนะ อ่าหมดตายมันไม่ตายที่เลยยุ่งไม่ตายที่พอเราตีปั๊บตายพอตายปั๊บเป็นสากพอเป็นสากปั๊บสากยุ่งเราไปถึงทุ่มในพื้นมัสยิดอันนั้นเลยฮารัม นะเพราะว่าสากยุ่งนั้นตอนที่มันบินอยู่นั้นมันเป็นอยู่นั้นมันไม่นายิสเลย แต่พอตายปั๊บเป็นสากพอเป็นสากปั๊บเป็นนายิสพอเป็นนายิส เราก็ ตุ่มโพลงลงไปในพื้นมัสยิดอ่าอันนั้นถือว่าฮารัม นะ แต่ว่าถ้าตดเนี่ย อุลามะก็ให้ฮุกมว่าเพียงคีลาฟุนเอาลา นะคีลาฟุนเอาลาก็คือไปขัดแย้งกับสิ่งที่ดีเลิศ อ่าหรือที่คนแก่ว่า อ่าอะไรมันไม่ดีนั้น อ่านะ อีถึงกันกับมักรุห์ไหมก็ไม่มักรุห์ ที่ถึงกันกับฮารัมไหมก็ไม่ฮารัม นะก็เรียกว่าคีลาฟุนเอาลา การกระทำดังกล่าวไปขัดแย้งกับสิ่งที่ดีว่า ทำปรือที่นั่นแหละ อ่าก็ออกมาตดใส่ข้างนอกแล้วนะอ่าออกมาตดใส่ข้างนอกมัสยิด นะโดยเทวา นะฟุกฮาให้เหตุผลว่า เนาะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ กล่าวว่าอินนันมาลาอิกะฮ์แท้ที่จริงแล้วมาลาอิกะฮ์นั้นตาตาอัซซามิมมายาตาอัซซามินฮูบานูอาดัม เพราะในมัสยิดเป็นที่ที่รอห์มัตเป็นที่ที่มีมาลากัตเต็มอยู่มากมายเพราะนั้นเราไปตดส่งกลิ่นมิ้นสร้างความเดือดร้อนให้กับมาลาอิกัตใครๆก็ว่า อ่านะ ซึ่ง นะมุรอดมาลากัตตรงนี้นี่ก็คือคงจะเป็นมาลากัตรอห์มัน นะไม่ใช่มาลากัตฮาฟาซอ เนาะอันนึงมาลากัตฮาฟาซอที่อยู่ซ้ายเราขวาเราที่อยู่กับเราตลอดยิบซี่นี่ทำใจเราที่ตดที่เคียพวกนี้นี่ไม่ไปไหนนะไม่เดือดร้อน นะแต่นี่เป็นมาลากัตรอห์มันนะอื่นๆนะเลยก็มันไม่ อะไรเขาเรียกว่ามันไม่ เหมาะสมกับสถานที่ นะ เพราะนั้นในทางที่ดีเนี่ย จีตัมปรือ เนาะที่บอกว่ากีลาฟุนเอาลาเลยกะเดียวนี้อันนี้ก็คือทัศนะมัซฮับชาฟีอียะห์ที่เรายึดถือ อันหนึ่งถ้าไปมองถึงมัซฮับมาลิกียะห์เนี่ยอุลามะมัซฮับมาลิกีนี้เขาฮุกมว่า ฮารามเลย ก็มัซฮับมาลิกี นะถ้าว่าตดในมัสยิดเลยก็เขาฮุกมว่าฮารามเลยนะต้องออกมาข้างนอกดิ อ่าตดไม่ได้ในนั้น เพราะนั้นสรุปว่าในทางปฏิบัติในทางที่ดีนี้ถ้าเราตดในมัสยิดเรารู้แล้วว่ามันไม่ฮารัมเลยก็ไม่มักรุห์เนาะแต่ว่ามันกีลาฟุนเอาลามันไม่ดีนี่ เพราะนั้นในทางที่ดีก็คือเราควรหลีกเลี่ยง นะนะควรควรควรที่จะหลีกเลี่ยงเพราะว่า นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งมัน เป็นของที่ไม่ดีแล้วกีลาฟุนออลาและสองเพื่อต้องการออกจากการขีลับของมัซฮับมาลิกีที่บอกว่าฮารัม อ่าเนี่ยที่บอกว่าฮารัมเนี่ย ก็แสดงว่าเราออกมาตดเสียข้างนอกนี่อันนี้ ปลอดภัย นะปลอดภัยที่สุดเลย แต่ถ้าว่าตดอยู่ในมัสยิด นะ ฮารัมไหมไม่ นะเป็นเพียงกีลาฟุนเอาลาไม่ดีแต่ว่าในทางปฏิบัติถ้าหากว่า อ่าไม่เป็นที่ลำบากนะนะเราออกมาพายลมมาตดข้างนอกมัสยิดนี่เป็นเรื่องที่เอาลาที่ดีเลยว่านะนะวัลลอฮุอาลัม
เดี๋ยวนะ อยู่ตึงยุ่งยุ่งนี่ที่ว่าเรือยุ่ง
ก็ไม่เกี่ยว กัน เพราะว่ายุง ตอนที่ว่ามันบินอยู่มันเป็นนี่ไอ้นี่มันสะอาดมันไม่นายิส แต่พอว่ามันตายปั๊บเป็นสาก นะอันก็คือพอสากนี่มันเป็นของ นายิสอยู่แล้ว แต่ถ้ายิงได้ว่าเลือดเข้าไปกันไปย่นเลือดติดเข้าไปกันไอ้นั้น ยิงได้ช่อง อ่า ช่องกระทงและช่องดาน นะนายิสดันสากเหลียวนายิสดันดันเลือดอ่าเนี่ย จริงเราว่าเผือยแล้วนะหมดหมดเลยนะเรานี่นี่กับพอตายปั๊บก็เราสัตว์ลงเลย อ่าอันนี้ไม่ได้อ่าก็ถือว่าฮารามเหมือนกัน นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดย ช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น